บนหาดทราย
ครับ
ลมพัดเย็นนะแล้วก็
ครับปกติไม่ค่อยเห็นบ่อยเนาะ
ไม่ค่อยได้เจอครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพด้วยนะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ
ครับ ก็เชิญชวนสมาชิก thaicine แล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจครับมาเที่ยวกันวันที่ 17 ครับ
ครับผม นี่ก็เป็นสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ไปชมบรรยากาศภายในงานต่อเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเผื่อได้เจอกับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับผมเชิญครับ
แกก็เอาหนังเก่าๆมาออกขายเป็นดีวีดี เพราะบางเรื่องนี่ อเมริกาไม่มีขาย เอามามันนะครับแค่ว่าขอให้มาแต่หนังบางเรื่องเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวรู้สึกแกจะ มาวันไหนไม่รู้ สัตว์สาว สัตว์สาวดูดี ไปเจอที่เยอรมัน ตามเจอที่ญี่ปุ่น เมโลดี้ที่รักมีออกขายที่ญี่ปุ่นประเทศเดียว
สี่สาม
ค่ะและตอนนี้นะคะน้ำฝนก็อยู่กับสมาชิก thaicine อีกท่านหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเป็นท่านปรมาจารย์กันเลยทีเดียวในเรื่องของการพากย์หนังนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ
ปิยรัตน์ค่ะ สมัยก่อนนี้ก็พากย์อยู่ที่โรงหนังเชียงใหม่ค่ะ ศาลเจ้า แล้วก็นานแล้วค่ะที่ไม่ค่อยได้พากย์เพราะว่าหนังกลางแปลงนี้ก็จะรู้สึกว่าจะหมดยุคนะคะ นอกจากเวลามีงานสำคัญสำคัญก็จะได้พากย์สักครั้งหนึ่ง ก็ บางทีก็ <laughs> รู้สึกว่าวงการนี้มันจะ ร่อยหรอไปก็ ดีค่ะที่มีคุณนั่นแกสนใจเรื่องหนังกลางแปลงนะคะ ที่มาฟื้นฟูตรงนี้ ก็ดีค่ะ
สำหรับในฐานะนักพากย์หนังนะคะโดยเฉพาะเป็นหนังกลางแปลงนะคะ รู้สึกยังไงคะกับการจัดงานในวันนี้นะคะ
รู้สึกดีค่ะดีดีมากๆเลยที่มีการที่จะได้มา แบบว่าเราอยู่เบื้องหลังมาตลอดนะคะทีนี้ได้มาโชว์ตัวอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีค่ะเป็นการฟื้นฟูอาชีพเก่าแก่นะคะคืออาชีพนี้ที่ป้ายตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นสมาคมเรามีสมาคมนักพากย์แล้วเราก็มีครูพ่อที่เขียวนะคะเรามีครูอยู่ทุกปีเราก็จะมีการไหว้ครูก็เป็นอาชีพเก่าแก่ก็อยากให้อนุรักษ์ไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีเราก็กำลังของพวกเราก็ไม่ค่อยจะเหลืออะไรอย่างนี้แยกย้ายกันไป
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าอยากจะอนุรักษ์ไว้ก็ต้องมีเยาวชนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะที่จะเข้ามาสืบสานต่อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีเยาวชนหรือว่ามีเด็กๆคนไหนที่สนใจในเรื่องการพากย์หนังเนี้ยค่ะอยากจะมาเรียนรู้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อก่อนเมื่อปี50นะคะเราก็เปิดอบรมที่สมาคมวิทยุนะคะเปิดอยู่3รุ่น แล้วก็พอดีเปลี่ยนนายกสมาคมใหม่ก็เลยหยุดไปแต่ออกมาได้3รุ่นนะคะรู้สึกว่าเขาไปพากย์ที่ช่อง7ก็มีนะคะแต่ดิฉันจำชื่อไม่ได้ ก็เราก็อบรมมาได้3รุ่น ก็มีหลายระดับนะคะที่มาอบรมเป็นเด็กวัยรุ่นก็มีอะไรอย่างงี้คือบางคนก็มา แบบว่าอยากจะรู้ว่านักพากย์เนี่ยพากย์หนังกลางแปลงนี่พากย์ยังไงก็มาศึกษาดูมีหลายอาชีพค่ะที่มีมาฝึกนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการอบรมเนี่ยเรื่องของการใช้เสียงใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพากย์หนังพากย์การ์ตูนพากย์ละครหรือว่าจะเป็นพากย์หนังกลางแปลงก็ใช้เทคนิคเดียวกัน
ค่ะใช้เทคนิคเดียวกันแล้วก็การพากย์กลางแปลงนี้เราจะใช้เพียงแค่2คนหญิง1อย่างมากก็3คนแต่ถ้าเป็นพากย์ซีดีนะคะลงวิดีโออะไรนี่จะพากย์ประมาณ5คน แยกเสียงกันแต่ว่ากลางแปลงนี่จำเป็นค่ะต้องใช้แค่2คนเท่านั้นเอง
สองสองคนเหรอคะ
ค่ะหญิง1ชาย1ส่วนมากนะคะ
แล้วอย่างนี้แสดงว่าสมมติว่าในเรื่องเนี่ยมีทั้งผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นเป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นคนแก่เนี่ยก็คือคนที่พากย์เป็นผู้หญิงต้องได้ทั้งสองเสียง
ค่ะแล้วก็แจกเสียงไปหมดแล้วทั้งเด็กคนแก่แล้วก็สาวรุ่นสาววัยกลางอะไรอย่างงี้
อ๋อค่ะลอง sample สักนิดนึงเอาเป็นสาวแบบวัยรุ่นเลยวัยเด็กแล้วก็วัยแก่เลยอะค่ะได้พอจะได้ไหมคะนิดเดียวค่ะสักคำว่าสวัสดีก็ได้หรือยังไง
ก็ อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นอ๋อสวัสดีค่ะท่านทั้งหลายคะขอบคุณมากนะคะที่มาชมภาพยนตร์ที่เราให้เสียงอยู่
โอ้โฮต้องบอกว่ามหัศจรรย์มากแบบว่าเสียงนี้ แบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ
ประเดี๋ยวถ้าพากย์จริงๆแล้วเสียงมันจะแตกออกไปนะคะจะแยกเสียงออกไปโดยอัตโนมัติคือ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเองเนี่ย พอเห็นตัวดาราเนี่ยเราก็สามารถแจกเสียงได้แล้ว
ค่ะแล้วอย่างงี้อยากจะให้ช่วยแนะนำเรื่องของเทคนิคการรักษาเสียงการใช้เสียงสักนิดหนึ่งน่ะค่ะ
อ๋อการใช้เสียงนะคะโดยมากเราจะไม่ค่อยดื่มน้ำแข็งหรือของที่มันเย็นจัดๆนะคะแล้วก็จะดื่มพวกน้ำมะนาว ผสมน้ำผึ้งใส่เกลือนิดหน่อยในตอนเช้าอะไรอย่างงี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทานอาหารที่มันมากหรือหวานจัด จะช่วยเสียงได้เยอะค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากงานแถลงข่าวMovie on the Beach ในวันนี้นะคะแล้ววันที่เขาฉายจริงอะค่ะ16-27นี้จะมาชมไหมคะ
อ๋อมาค่ะ
มาแน่นอนใช่ไหมคะอยากจะให้เชิญชวนสมาชิกเว็บ thaicine สักนิดหนึ่งอะค่ะว่ามาชมกันเถอะ
อ๋อมาชมสิคะเพราะว่าเสียงของนักพากย์นี่นักพากย์หนังกลางแปลงนี่จะเป็นเสียงธรรมชาติเลยจริงๆนะคะแล้วก็ใช้หนึ่งเสียงหญิงแต่เป็นหลายๆเสียงค่ะมาดูสิคะว่าเขาใช้เทคนิคยังไงเชิญนะคะ
ค่ะต้องบอกว่านะคะถ้าเกิดว่าท่านมาชมนะคะภาพยนตร์ในครั้งนี้เนี่ยคุ้มจริงๆนะคะทั้งได้มาดูเทคนิคของนักพากย์ด้วยนะคะเรียกได้ว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมการพากย์กันสดๆตรงนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวเรารอชมกันค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
หรือว่า Movie on the Beach นั่นเองนะฮะ
ค่ะ ซึ่งจัดนะคะณชายน้ำ Open Space นะคะ โรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าค่ะ
ครับผม
ซึ่งในวันนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านก็นะคะรอที่จะฟังการแถลงข่าวนะคะในเรื่องของการจัดนะคะฉายภาพยนตร์ไทยย้อนยุคนะคะซึ่งจะจัดกันในวันที่ 16 ถึง 27 ธันวาคมนี้นะคะนี่นะคะนั่นก็คือนะคะท่านแรกเลยคุณหมอพิชัยตั้งศิลป์ค่ะ กรรมการผู้จัดการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่สองนะครับ คุณนิธิวิทย์ธานินสุรวุฒินะครับ ประธานก่อตั้งและที่ปรึกษาเว็บไซต์ thaicine.com นะฮะและ เว็บเพื่อนคนรักหนังนะครับผม
ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณพันธรรมทองสังนะคะ ผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังค่ะ ต้องขอเรียนเชิญทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ กันในทีมบอกว่า โรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าเราก็เป็นโรงแรมคนไทยครับผม เราก็มีความรู้สึกว่าความสนุกสนาน ในอดีต ซึ่งพวกเราเคยคุ้นเคยกันสมัยก่อนที่เราจะมีทีวีก่อนที่พวกเราจะมีไล่มาเป็นวิดีโอใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ เป็น VCD แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีอะไรแล้ว ดาวน์โหลดมาดูกันได้เลย เด็กก็ติดอยู่กับหน้าจอเลยครับ คือการมาออกมานอกบ้านนะครับ สังคมไทยเราชอบออกนอกบ้านกันใช่ไหมครับ จะเห็นว่าบ้านไทยเราในห้องนอนเล็กนิดสังเสนสวนเสเฮฮากัน เพราะฉะนั้น เราจะมีความสุขมีความสนุกกันอยู่นอกบ้าน เพราะฉะนั้นผมเห็นว่า ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงซึ่ง น่าจะ มาเฮฮากันนอกบ้าน อากาศก็เย็นสบายมารับลมแม่น้ำกัน ก็ ปรึกษากันชวนคุณพันธรรมครับ ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนกันเลยครับผมบอกว่ามาดูพื้นที่มาวัดกันดูซิเป็นยังไงกันดี มาจะฉายหนังอะไรกันนะครับ ก็ ชวนทางคุณแอด มาช่วยดูกันว่า เอ๊ะ มันพื้นที่จะทำอะไรตรงไหนได้อย่างไรนะครับ เราบอกว่าอยากจะชวนให้เราที่ทำในอดีตมาร่วมกับหนังร่วมสมัย ซึ่งเพิ่งทำมาในระยะหลังๆครับ ก็มาเปรียบเทียบกัน2เรื่องครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจัดเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราจัดงานแล้วเนี่ย วันหนึ่งเราจะยกรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลย เพื่อสนับสนุนในการ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะคะที่ได้ เล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญของ การอนุรักษ์ภาพยนตร์ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่ง ก็ได้ในการที่เราเองเนี่ยไม่ได้ปีที่ผ่านมากันอยู่มูลนิธิเนี่ยในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำหน้าเก่าๆสวยๆเนี่ยคนจะรู้สึกแบบ เข้าใจว่านี่แหละมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้อง